รัฐบาลนี้หยุดครบเทอมใช่ไหมคะ
ต้องก็ต้องอยู่ครบเทอมต้องต้องช่วยกัน ประคับประคองให้อยู่ครบเทอมแล้วก็ผมเชื่อว่า คือ ต้องมองนะรัฐบาลนี้อย่ามองเป็นสภาชุดนี้นะเดี๋ยวคนไปมองเป็นสภาชุดนี้ รัฐบาลนี้คือรัฐบาลแล้วนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะเพิ่งหกเดือนนะครับ
แพทองธาร หกเดือน
อย่าไปมองว่ามันสองปีแล้วนะเพราะนั่นมันคือท่านนายกเศรษฐา
อืมแต่มทหนึ่งอ่ะสองปีแล้ว
นะ มรหนึ่งสองปีแล้วไม่เป็นไรแต่นายกเพิ่งหกเดือน นะครับแล้วก็
ค่ะ ก็จะบอกว่าให้โอกาสหน่อย
เอ่อ ผมว่าไม่ คำว่าให้โอกาสมันก็ดูดู ดู request มากเกินไป
อ้อนวอนไปนิดนึง
เอ่อ ผมว่าท่านก็ มีความแข็งแกร่งขึ้นทุกวันทุกวัน นะครับอันอันนี้ก็ จะบอกว่ายอก็ยอแต่ว่าท่านก็พยายามที่จะท่านนายกก็พยายามที่จะ
Step up
พัฒนา ความให้เกิดความคุ้นชินกับระบบราชการนะครับแต่ว่าในเรื่องของ skill ของการบริหารผมก็เห็นเห็นอยู่ ลูกเสือมันก็เป็นเสือ
อืมค่ะค่ะ
นะครับ <coughs> มัน จะเป็นเป็นอย่างอื่นได้ยังไงอะนะเพราะฉะนั้นก็ ตรงนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องควรจะกังวล ต้องกังวล ในเรื่องของอย่าเล่นการเมืองกันมากเกินไปแล้วก็อย่า ริษยากันมากเกินไป อันนี้มันเป็นรัฐบาลผสม นะใครอยู่ตรงไหนก็ควรจะพอใจในที่ที่ตัวเองอยู่
ค่ะ อื
ไม่ต้องไปแบบ
ม
หวังว่าเออถ้าเกิด ยุให้ลำตำให้รั่วได้เดี๋ยวคนนี้จะหลุดไปคนนี้จะเข้ามา
อ๋อ อันนั้นจะไม่เกิดขึ้น
มันมัน มันไม่ควรจะทำอย่างนั้นเพราะมันไม่ยั่งยืน
อ่าแต่เก้าอี้นี้แข็งแรง
แล้วมันก็เหลือเวลาอยู่นิดเดียวนะครับผมก็ไม่ได้มองว่าแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงแต่ว่า
ค่ะค่ะ อ่า
ผมก็ไม่เคยเป็นพิษเป็นภัย กับให้กับใครใน ใน พรรคร่วมรัฐบาลตรงกันข้ามผม เป็นฝ่ายสนับสนุนด้วยซ้ำใครอยาก <coughs> ได้อะไรบอกมาผมก็ทำให้เกือบทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมก็ เราก็ต้องมีความมั่นใจในวัตรปฏิบัติของเราว่า ว่า สิ่งที่เราได้ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ล้วนแล้วแต่ทำให้ท่านนายกมีความแข็งแรงรัฐบาลของท่านมีความมั่นคง นะครับอย่าง <coughs> ที่จะไป อภิปรายไม่วางใจ พรรคภูมิใจไทยก็เป็นพรรคแรกที่ บอกว่าเราจะสนับสนุนจริงๆเนี่ยพูดก่อนที่นายกจะโดนคนเดียวด้วยซ้ำ ตอนแรกเนี่ย
อืม
จะโดนสิบคนนะ
ค่ะ
แล้วก็คุณคุณโบคงจำได้ที่เราไป
เขามีลิสต์มาสิบคน
รับประทานอาหาร ที่ไป หัวหน้าพรรคแกนนำไปกินอาหารกันที่
ที่โอเรียนเต็ล
โอเรนเต็ลเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ตัวผมเองก็เป็นคนขออนุญาตท่านนายกขอบอกก่อนเลยว่า ช่วงนั้นมันมีเรื่องของความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลผมก็บอก ขอให้มั่นใจนะพรรคภูมิใจไทย นะครับเรา เล่นตาม กติกามารยาททุกประการมันไม่ต้องกังวลนะคนไหนที่ มีเรื่องมีมาตรวจนั่นมาทำนู่นทำนี่ทำมีดูแล้วมีความขัดแย้งกันไม่ต้องกังวล
อืม
ผมพรรคภูมิใจไทยขออย่างเดียวถ้าไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็ไม่ขัดรัฐธรรมนูญนะครับพูดเก่งไม่เก่งไม่ใช่ประเด็น เรายกมือสนับสนุน คุณจะสนับสนุนเราหรือเปล่า ก็แล้วแต่คุณแต่ว่า เราสนับสนุน ทุกคนที่ ถูกถูกไม่ถูกอภิปรายไม่วางใจเพราะถือว่าเป็นรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรี
ก็ เน้นความเป็นทีม
ครับ